หนทางไปป่ากระเทียมจ้า มื้อนี้อากาศสิหนาวหนาวแดดจักหน่อย อุณหภูมิสูงสุดประมาณเก้าองศาแม่จ้ะ เมื่อวานสิบเก้าองศา เบิ่งพอฮ้อนมาจ้ะ ป่าเขียวคือหลืออยู่ ข่อยบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วกระเทียมป่านี่ <laughs> ย่างมาจากบ้านประมาณยี่สิบห้านาทีนี่แหละจ้ะ ข่อยเมื่อยแล้ว บ่ฮู้เป็นหยังช่วงนี้แหมข่อยเมื่อยไวไว ย่างนิดย่างหน่อยก็เมื่อยจ้ะ กลับมาถึงแล้วเนาะจ้ะป่ากระเทียม ป่ากระเทียมมันก็สิอยู่ดงบ้านร้างหลังนี่ล่ะจ้ะ ข้างล่างหั่นจ้ะ สิเก็บเอาแต่ดอกมันกำลังหลายพอดีข่อยแนมเห็นแล้ว มากับลูกชายคือเก่า ตรงนี้เงียบสงบจ้ะ ก็ บ่ค่อยมีคน มันเป็น ที่มีเจ้าของอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็โดนๆเทื่อมาเบิ่ง ป่า เงียบเงียบ ทงหญ้า ตะเล่นแห้ง อู้บางอันก็บานแล้วจ้ะ บานหลายแล้ว นี่จ้า โอ้บานแล้วแหมสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดที่นี่ มาช้าไปติ คือสิบ่แม่นดอกเนาะ สิมาช้าได้จั่งใด อุ้ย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 มีผักติ้วนำเด้นี่ นี่นี่นี่ ผักติ้ว ผักติ้วนี่มันสิสมสม เขาเอาไปแกงใส่เห็ดบางคนนั่นน่ะ อืม สิกินได้ตี บานหมดแล้วแหม อืม เลือกเอาเนาะ อ๋อ มี มีฮอยคนมาหาอยู่ตอนนี้เบิ่งจ้ะ แถวนี้มันมีป่าเดียวอยู่เท่านี้แหละจ้ะ มันบ่ค่อยหลาย โอ้โห เบิ่งฮอยเพิ่นตัด แปลนเอิดเติด <laughs> ข่อยก็ เก็บดอกมันพอ เอาไปผัดใส่หมู เอาไปผัดใส่หมูจ้ะ
เป็นหยังข้อยถึงเก็บเอาแต่ดอกมันว่าติ ดอกมันนี่ กลิ่นมันสิอ่อนกว่าใบมัน ใบมันนี่ถ้ามันแก่แล้วถึงขั้นออกดอกเนาะจ้ะ กลิ่นมันสิแรง ข้อยเลยบ่เก็บจ้า กระเทียมป่านี่มันก็เป็นสมุนไพรเนาะ มีสรรพคุณทางยา บำรุงเลือด แล้วก็ขับไขมัน ฝรั่งเขาก็เลยมักกิน เขาเห็นว่ามันประโยชน์หลายนั่นแหละจ้ะ มันก็สรรพคุณเดียวกันกับกระเทียมที่เฮากินนั่นแหละจ้า เพียงแต่ว่ามันเป็นกระเทียมป่า เกิดปีละเทื่อ ของฟรี คนเลยมักเก็บ
คุณคะช่วยแม่เก็บไหมคะ อืม คุณนั่งอย่างนี้แล้วแม่จะเก็บผักได้ยังไงคะ กระเทียมป่าชนิดนี้ใบมันสีเรียวๆแบบนี้นะจ๊ะ ข้าเจ้าเก็บไปปั่นใส่น้ำมัน เก็บไว้กิน แต่ข่อยบ่มักมันกินมันแห้ง ติดปากติดคอ แต่คนอยู่นี่มักมักเด้อจ้ะ ไผเวลาคนกินกระเทียมมานวดเนาะ กระเทียมแบบใดก็ตาม เฮาได้กินปากเขาแหม ขนาดนอนนวดแหม เอี่ยมออกมาเนาะเรอเนาะ ว้าย หมอนวดใจสิขาดจ้ะ คุณคะ นั่งเป็นยามให้แม่เหรอคะ คุณไม่ช่วยแม่เก็บเหรอคะ หืม ช่วยแม่ได้ไหมนั่นน่ะ มานั่งเป็นโม แค่นี้ก็เอาเพิ่น อ้ายดงนี่กะบ่มีสารเคมีหยังดอกจ้ะ สะอาด เขาเจ้าบ่ได้ไถบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
กระเทียมป่านี่ มันมักขึ้นอยู่หม้องจื้นๆจ้ะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าไกลน้ำ ต้นกระเทียมมันก็เลยบ่ใหญ่ บ่ บ่ บ่ยาวปานใดจ้ะ ถ้าบ้านไผอยู่ไกลป่ากระเทียม เอาไปปลูกอยู่บ้านก็ได้เด้อจ้ะ ขึ้นปลูกง่าย เห็นหลายคนเขาปลูกอยู่แหม มีต้นสตรอเบอรี่ป่านำอยู่แถวนี้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะ ผักหญ้าถ้าเฮารู้จักกินก็บ่อึดแต่ให้หาเด้อ เก็บได้อย่างมั่นใจเลยจ้า เพราะว่าฝรั่งเขาบ่ค่อยใช้ยาฆ่าหญ้า ถ้าบ้านเฮานี่เห็นหญ้าเขียวๆมาจั่งซี้เว้ย เขาฆ่าหมดแล้วจ้า ไสสิมาเก็บกินได้นำข้างไร่ข้างนาเนาะ ถ้าคนบ่มั่นใจเก็บก็หาซื้อกินก็ได้จ้ะ เขาก็มีขาย เพราะบางคนเก็บบ่รู้ก็เก็บไปถูกแฝดมันเป็นพิษนะจ้ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าทุกคนสิกินกระเทียมป่าแล้วถูกเด้อ บางคนแพ้ก็มี แล้วแต่ธาตุคนเด้อ
ดอกกระเทียมข่อยจ้ามื้อนี้ได้ได้กระตาหน่อยนึงนี่ ได้หนึ่งพัดพอดีบ่กินหลายจ้ะเพราะว่าบ่ได้เก็บไปบดใส่น้ำมัน คือมันเหม็น บดแล้วก็บ่มีไผกิน ก็กินแค่พอเป็นยากินแต่พอยาอยากซ้ำนี่พอจ้ะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า สวัสดีจ้า คุณคะ บ้านเรา เดิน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 บ้านเราบ้านเราบ้านเราโอ้พี่เดิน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 บ้านเราบ้านเรา